ลอยกระทงปีนี้กับงานมหาบุญมหาบารมีสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถทอดถวายณวัดกำแพงหมู่ที่หนึ่งตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอาทิตย์ที่ สิบหก และวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำและวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคี ณ ศาลาการประเรียนวัดกำแพง เวลา สิบห้านาฬิกา คุณดิษกรกุลธร ประธานในพิธีถึงอุโบสถวัดกำแพง เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที ประธานสงฆ์จุดเทียนชัย เริ่มพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นสามครูบูรพาจารย์ วัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่สุข หลวงพ่อโม และหลวงพ่อทรัพย์วัดกำแพง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ประธานในพิธีถวายเครื่องไทยธรรม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็นเพื่อเป็นการฉลององค์กฐิน งานในภาคกลางคืน ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกคอนเสิร์ต
วันนี้คนที่มันคุ้นเคยเป็นเหมือนคนไม่เคยคุ้นเลย
สุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะกุ้ง สุธิราช และวิรดาวงศ์เทวัน
รักกุ้งน้อยๆแต่ให้นานๆจะจดจำไปจนวัน ชีพวาย
ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับให้กับ
วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา เจ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า แด่พระภิกษุสงฆ์วัดกำแพงทุกรูป เวลา เก้านาฬิกา แห่องค์กฐินรอบอุโบสถสามรอบ พบกับเครื่องแห่ประเสริฐเสียงแคนจากนครสวรรค์
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องเธอนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา สิบสองนาฬิกา รับประทานอาหารร่วมกัน และเวลา สิบสามนาฬิกา
งานในภาคกลางคืน
ถวายองค์กฐินสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี งานในภาคกลางคืน สนุกสนานกับรำวงย้อนยุค เอ พี แบนด์จากอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี และร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง
เรียนเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกฮะ
พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเราเถิกเทิงกลองยาวสนุกเกลียวกาวนักหนาแห่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐิน
ลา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 
ได้เวลาทอดกฐินเริ่มได้ยินอีกครั้ง วันเพ็ญเดือนสิบสองเสียงกลองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์อีก
ภายในงานร่วมบุญลุ้นโชคกับตักไข่ปลาพาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายอย่าลืมและอย่าพลาดลอยกระทงปีนี้กับงานมหาบุญมหาบารมีสุดยิ่งใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก และวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถทอดถวายณวัดกำแพงหมู่ที่หนึ่งตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
หัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญกุศลนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดี
คืนนี้หนุ่มสาวเห็นเดือนสกาวหน้าชมทวีเพลินสุขสมพิรมเต็มที่สนุกเปรมปรีเมื่อมารำวง
รำรำไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญปางหลังนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคง